อย่างใหญ่เลยพี่น้องดูอะ แก้วแก้วพี่น้อง ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆครับผม ก็มาพบมาปะกันอีกเช่นเคยครับ เพราะว่า อากาศกับฝนที่ตกอีกแหละครับผมมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับกับ พานุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ ก็พามาหาดักหนูคือเก่าครับผม จะจะไปทางไหนดี มาดูทีเดียวครับ ไม้ทาง เลาะ ทุ่งใหญ่นี่ ลองเมืองเก่า ดกๆแบบนี้แหละครับ ลุยๆไปเลย ครับผม ลุยยาวไปนู่นเลยครับ จะคือไม่คือก็ค่อย มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ฝนฝ่าคือก็ จิมาด้วยเขาว่ามันมีจะมีฝนนะครับ ดู มืดตึ๊บเลย ไปพี่น้องหาดูหาสายกันเลยครับ เดี๋ยวเผื่อฝนตกจีไม่ทันครับผม ไปลุย วางกับเล็กได้พี่น้องเหยื่อหอยเชอรี่สด ครับผมเสียบทั้งตัวเลย เดี๋ยว วาง วางเลยครับ เชิงโลกเลยครับแต่ว่าก็ ทางมันดีครับ รู วางอย่างนี้เลยครับ สวยพี่น้อง แถว ไปเดี๋ยวเขาโรยสักหน่อยครับพี่น้อง อาหาร อันนี้มี ข้าวสารข้าวเปลือกแล้วก็รำครับผมใส่อ้อย สักหน่อยครับ เรียกน้ำย่อย โอเค เรียบร้อยพี่น้องไป ดุนกันต่อครับ เชิงโลกแล้วครับ เจอแบบนี้เอาไงดีแล้วครับพี่น้อง ออกมาดักหนูฝนตกเฉยเลย ดู โอ้โห นี่กำลังกำลังลืมจะซ่าเม็ดแล้วครับเดี๋ยวรอดูสักแป๊บครับ ตกเปียกเลยครับพี่น้อง โอ้โห วะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวรอดูสักครู่ครับพี่น้อง ถ้าหยุดดีๆก็ดักต่อครับพี่น้องเพราะว่ากระเทือนเปียกครับ ครับผม ครับพี่น้อง ดักมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝนหยุดก็ พอฝนหยุดซาเม็ดก็ใส่ใหญ่เลยเลยครับ ยังไงขี้เหลียว ก็คึมคึมมาอยู่แต่ว่าตกออกไปทางนู้นครับ รอบสอง ไม่ได้มาทางนี้ถ้ามาทางนี้ก็เอาอีกแหละเปียกอีกแหละครับพี่น้องนี่ยังแต่ไม่แห้งเลย แล้วก็กระเทือนออกมาครับพี่น้องใส่ให้มันหมดซะ ครับ ไปจะได้เขาบ้านครับพี่น้องฮะอาบน้ำอาทาครับ เดี๋ยวจะเป็นไข่เป็นวัดอีกกับมอมมีทันตัน <laughs> เชิงหนาวแหละครับพี่น้องโดนฝน ครับผมไป เข้าบ้านก่อนครับ เดี๋ยวกลางคืนค่อยมาว่ากันครับพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง โอ้แม่ข้าหู สวัสดีตอนกลางคืนครับ ครับ พามาลุ่นหนูคือเก่าแหละครับ มากับพานหมู
อืมมันรุดโน้เนาะ
มาลุ่นหนูครับผม ดักไว้หลังตอนบ่ายฝนตกฉะอีกต่างหาก ไปพี่น้อง ไปดูไปลุ้นกันเลยนะครับ จะมีแต้มมีตัวไหมครับผม ก็ว่าดักกลับไว้กลับหายพี่น้องเอ้ย โอ้โหนู่น เห็นแล้ว
มี
โดน
ไหม
ไม่เหลือ นี่
ตัวใหญ่มาก
กลางตัวเลยหนูขั่ว อืม
โอ้
กลางตัวเลยเลย ไปพี่น้อง ไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ ของครับพี่น้องทองขาว พันหมูจัดการเองเลยนี่ โอ้ ใหญ่เถอะวะ ไอ้ หนูทองขาวใหญ่ ไปพี่น้อง แก้วแก้ว ยังใหญ่เลยพี่น้องดูอะ แก้วแก้วพี่น้อง ครับพี่น้อง ดูหมดเรียบร้อย ได้สองตัว
ได้สองแต่
เป็นก็ฝนตกได้ไม่ดูครับ
ครับนะ
จะกี่ทำไงนั่นมันได้แค่นั้น
จริง
ครับผมเดี๋ยวเช้าค่อยมาลุ้นกันไหมครับพี่น้องตอนนี้ก็ กลับเข้าบ้านหาบนนอนครับ ยังไงก็ เช้าแล้วครับค่อยมาลุ้นกันไหมว่าจะ ได้เพิ่มไหมครับผม สองแต้ม
แต้มไม่น้อยไม่ใหญ่
หนูครัวตัวหนึ่งหนูถงขาวตัวหนึ่งพี่น้อง ไป
อ้วน
เข้าบ้านหาบนนอนครับพี่น้องเดี๋ยวเช้าค่อยมาว่ากันไหมครับครับผมไป
ครับ
เข้าบ้านครับ
ไป
ครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับพี่น้อง เราจะพามาลุ้นหนูเก็บบ่วงเก็บกับครับผม มาลุ้นกันว่าจะมีตัวแต้มมีตัวเพิ่มอีกไหมจากเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ได้สองแต้มครับพี่น้องมันเป็นกับฝนตกหรือเปล่าหนูไม่ออกครับผมหรือยังไง ครับผม ไป จะได้ไปดูไปลุ้นกันเลยครับ ว่าจะมีมีเพิ่มอีกเปล่า หรือยังไง ไปพี่น้อง ลุ้นกันเลยครับ ครับเห็นลักยึกยึกยึกอยู่ พี่น้อง หนูขัวหนูขัว เรียบร้อยครับพี่น้อง แก้วครับ อืม ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อเลยครับ หนูขัวหนูขัว นี่เห็นลักยึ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 กพี่น้อง อืม ไปพันไอเอส เออ หนูขัวหน่อย ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ อ้าวโดนอีกแล้วกับเล็กหลังนี่ เมื่อคืนก็โดน ตัวหนึ่งโดนอีกแล้ว ไม่เหลือครับ กลางตัว ไป ต่อต่อ จัดไปอีกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ มีตะปุกหน่อย ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ <coughs> อีกหนึ่งครับพี่น้อง เรียบร้อย ตายคารัก โอ้ยัง ไป ลุ้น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  ครับพี่น้อง เก็บหมดเสร็จเรียบร้อยครับผม ชาวเพิ่มมาอีกห้าแต้มครับพี่น้อง เมื่อคืนได้สองแต้ม แสดงว่าหนูก็เริ่มจะหมดแล้วแหละครับปลานี่ เพราะว่าไม้ก็สองไม้สามไม้นะครับ ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดครับพี่น้องครับผม เจ็ดแต้ม สวยๆ แก้วแก้วแก้ว มีแต่หนูครัวครับมีหนูทองขาวอยู่ตัวเดียว หนูครัวหน่อย ก็หนูได้หนูปลุกตัวนึง ไปพี่น้อง จะได้เข้าบ้านทำหนูครับครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับครับผม สวัสดีครับ